คุณผู้ชมคะมีคนบอกเอาไว้นะคะว่าความรักระหว่างแม่กับลูกเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่และก็เป็นความรักที่แท้จริงค่ะซึ่งล่าสุดนี้มีการค้นพบนะคะความรักที่แสดงให้เห็นถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ของแม่กับลูกในไต้หวันมีนักโบราณคดีค่ะเขาไปขุดพบฟอสซิลที่แสดงถึงความผูกพันครั้งยิ่งใหญ่แบบนี้นะคะโดยการขุดพบนี้ก็ไปค้นพบโดยเจ้าหน้าที่ของพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ธรรมชาติแห่งชาติไต้หวันค่ะฟอสซิลที่พบนี้เป็นคู่แม่ลูกที่นอนกอดกันจนลมหายใจสุดท้ายซึ่งเขาก็สันนิษฐานนะคะว่าอยู่ในช่วงหลังยุคหินเมื่อเกือบ ห้าพัน ปีก่อนเลยค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าฟอสซิลที่ว่านี้เป็นหลักฐานชิ้นแรกๆที่แสดงให้เห็นถึงกิจกรรมของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในภาคกลางของไต้หวันเมื่อประมาณ สี่พันแปดร้อย ปีก่อนหน้านี้ โดยก่อนหน้านี้นักโบราณคดีก็ค้นพบหลักฐานช่วงก่อนประวัติศาสตร์เพียงไม่กี่ชิ้นในเขตไทจงซึ่งเขาบอกว่าส่วนใหญ่ก็มาจากยุคเหล็กที่มนุษย์เองเริ่มรู้จักใช้เหล็กทำเครื่องมือและก็อาวุธต่างๆการค้นพบฟอสซิลแม่ลูกคู่นี้ค่ะทำให้บรรดานักวิจัยมีข้อมูลเกี่ยวกับโครงสร้างชุมชนในยุคนั้นมากขึ้นรวมไปถึงสถานะสุขภาพแล้วก็ต้นกำเนิดของคู่แม่ลูกที่ถูกขุดพบ นอกจากนี้ค่ะฟอสซิลแม่ลูก ที่ค้นพบแล้วนักโบราณคดีก็ยังพบชิ้นส่วนของเครื่องปั้นดินเผาจำนวนหนึ่งอยู่ข้างๆโครงกระดูกของสองแม่ลูกด้วยค่ะ สำหรับผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ฝ่ายมนุษยวิทยาคุณชูเหวยลีเขาก็บอกนะคะว่าฟอสซิลที่พบผู้เป็นแม่ซึ่งคาดว่าน่าจะมีอายุประมาณ ยี่สิบ ปีมีส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรขณะเสียชีวิตพร้อมกับลูกน้อยในอ้อมอกค่ะส่วนลูกของเธอที่ตอนนี้ยังระบุเพศไม่ได้ก็มีความสูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ คุณชูยังบอกด้วยนะคะว่าฟอสซิลแม่ลูกคู่นี้เป็นการค้นพบที่พิเศษที่สุดในบรรดาฟอสซิลมนุษย์ทั้งหมด สี่สิบแปด ร่างในพิพิธภัณฑ์ของไต้หวันนี้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนต่างก็ทึ่งไปตามๆกันที่พบฟอสซิลที่แสดงเห็นความรักที่ยิ่งใหญ่ของแม่ลูกคู่นี้ค่ะนอกจากจะเกิดความประทับใจหลังจากค้นพบฟอสซิลนี้แล้วนะคะก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะคะที่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมในการศึกษามนุษย์ร่างมนุษย์ในอดีตของไต้หวันด้วยค่ะ